นารีพิฆาตโดยเฉพาะกับพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ที่มีบทบาทในพระศาสนายังหนุ่มยังแน่นนักบวชนี่ถ้าบวชแต่น้อยยิ่งโง่นะเพราะไม่เคยผ่านประสบการณ์ เรื่องราวอันเป็นธรรมชาติอันนี้ ท่านทั้งหลายอย่าลืมเหตุใด อจุตฤษีจึงถูกชูชกหลอกกินได้ง่ายๆในเรื่องพระเวสสันดรนั่นแหละบวชตั้งแต่น้อย เขาจะว่าคนในโลกเขาจะดีเหมือนเราหมดที่แท้ยังไม่ทันเกมของชูชกเลย อันนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งบวชมาแต่น้อยไม่เคยพบอะไรเลยมาเด่นมาดังมีเงินมีทองมากๆเอาแหละสิที่นี่ถูกนารีพระองค์ใดเด่นๆดังๆมีฤทธิ์มีเดช <coughs> ลือชาปรากฏ จะมีคน หนึ่งถูกอิจฉาจากนักบวชชนิดเดียวกัน สองถูกอิจฉาจาก คนนอกศาสนา ศาสนาอื่นถ้าเขาอิจฉาศาสนาเขาจะต้องพยายามจ้อง ที่จะทำลายบุคคลผู้เป็น key master เป็นกุญแจดอกสำคัญให้สังคม <coughs> ขอประทานอภัย ถ้าลัทธิตรงกันข้าม ไม่ปรารถนาดีต่อศาสนาหรือไม่ปรารถนาดีต่อการเมือง พระสงฆ์องค์เจ้า นี่อยู่ในสถาบันหลักอันหนึ่ง ของ ประเทศคือสถาบันศาสนา ตัวพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญดึงดูดจิตใจเป็นบุคคลสำคัญของสถาบัน ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยเกื้อกูลแก่การปกครองรัฐประศาสนศาสตร์ ถ้าลัทธิที่ไม่ปรารถนาดีต่อ การเมืองระบบการเมืองก็ดีหรือไม่ปรารถนาดีต่อศาสนาระหว่างศาสนาก็ดี เขาจะมุ่งจ้องคอยทำลาย บุคคลที่มีความสำคัญนั้นแหละซะก่อน พูดง่ายๆอย่างเรื่องกำลังเล่าเนี่ยเทวดาเขาก็อิจฉาว่าท่านนี่เก่ง อีกหน่อยท่านก็จะมาเป็นใหญ่เป็นโตกว่าเราบนสงสวรรค์ต้องหาวิธีทำลาย ทำยังไงจะทำลายได้ท่านมีฤทธิ์มีเดชมีฌานมีกสิณแก่กล้า ในการมีฤทธิ์มีเดชที่มีฌานมีกสิณแก่กล้านั้น มันเป็นเพียงการสะกดกั้น repression พูดภาษาฝรั่งว่า repression of the mind สะกดกั้นจิตไว้ repression of defilement สะกดกั้นพวกกิเลสตัณหาไว้ ไม่ใช่ทำลายกิเลสตัณหาถึงรูดถึงรากมัน จึงสามารถที่จะทำลายได้อาศัยช่องว่างเมื่อออกจากสภาพเหล่านั้น แผนนารีพิฆาตก็เริ่มขึ้น อันนี้อาตมารู้สึกเป็นห่วงในภาวะปัจจุบัน นารีพิฆาตกลัวจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะกับพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ที่มีบทบาทในพระศาสนายังหนุ่มยังแน่น ถ้าสมมุตินะสมมุติว่าใครไม่ปรารถนาดีต่อศาสนา ลงทุนสักสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านแล้วแต่ความสำคัญ ของพระสงฆ์องค์เจ้าองค์นั้น วางแผน ทำลาย โดยใช้เครื่องมือคือนารีพิฆาต ผู้หญิงสวยๆงามๆมีเสน่ห์เย้ายวนมีเทคนิคในการ ชักชวน นักบวชนี่ ถ้าบวชแต่น้อยยิ่งโง่นะเพราะไม่เคยผ่านประสบการณ์ เรื่องราวอันเป็นธรรมชาติอันนี้ <laughs> ท่านทั้งหลายอย่าลืม เหตุใด อจุตฤษีจึงถูกชูชกหลอกกินได้ง่ายๆในเรื่องพระเวสสันดรนั่นแหละบวชตั้งแต่น้อย เขาจะว่าคนในโลกเขาจะดีเหมือนเราหมด ที่แท้ยังไม่ทันเกมของชูชกเลย อันนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งบวชมาแต่น้อยๆยังไม่เคยพบอะไรเลยมาเด่นมาดังมีเงินมีทองมากๆเอาแล้วสิที่นี่ถูกนารีพิฆาต อันนี้เราคิดดูเองว่าถ้าเกิด มันเป็นเองโดยธรรมชาติกฎกรรมก็แล้วไปแต่บางที ถูกพิฆาต โดยมีอะไรเงื่อนสนกลในลึกๆก็จะทำให้เราสูญเสียบุคลากรของชาติของศาสนา ซึ่งแผนนารีพิฆาตนี้ได้ใช้กันมาตลอด